ครีม-เปรมสินี รับย่องอัพอึมเรียกความมั่นใจบอกโสดแซ่บเต็มที่ฟุ้งหนุ่มรุมจีบเพียบ นางร้ายหน้าสวย ครีม-เปรมสินีรัตนโสภา ครองตัวโสดมา4 ปีแล้ว เธอออกมาปฏิวัติตัวเองด้วยการปรับลุคใหม่ ให้ดูสวย เปรี้ยวซ่าล่าสุด ยังมีข่าวเมาส์สนั่นวงการว่าเธอแอบไปอัพอึมเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองอีกด้วย ความลับความสวยที่ไม่ปิดบัง ครีม-เปรมสินียอมรับว่าเธอไปทำศัลยกรรมจริงๆ โดยบอกว่าเป็นการไปยกกระชับมากกว่าการอัพอึม เพราะพออายุมากขึ้นมันก็มีความหย่อนคล้อยไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก เธอต้องการยกกระชับให้มันกลับมาสวย ปังครีมบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเธอมีแผนไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ จึงต้องหาตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจผลลัพธ์คือพอใส่บิกินี่แล้วมันกระชับขึ้นจริงๆ เพื่อนๆที่ไปด้วยกันทุกคนก็บอกว่าหุ่นดูดีขึ้นเยอะทุกคนงงว่าเธอเอาเวลาไหนไปทำครีมก็ตอบตรงๆว่าทำมาจริงๆ ไม่ได้ปิดบัง และไม่ต้องพักฟื้นนานทำเสร็จก็ออกมาทำงานได้เลย โสดแซ่บเต็มที่หนุ่มรุมจีบเพียบ หลังจากทำศัลยกรรมครีมบอกว่าความมั่นใจของเธอเพิ่มขึ้น ทำให้มีคนเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักมากขึ้น ทั้งเด็กกว่าและโตกว่าแต่เธอไม่ติดว่าจะเด็กหรือแก่กว่าขอแค่คนที่คุยกันรู้เรื่องเข้าใจในสิ่งที่เธอเป็นก็พอ มุมมองของชาวเน็ต บางคนมองว่าการที่ครีมออกมายอมรับว่าทำศัลยกรรม เป็นการเปิดเผยความจริงแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคนมั่นใจในตัวเอง และไม่ได้ปิดบังอะไรแต่บางคนก็มองว่าการทำศัลยกรรม เพื่อความสวยงามนั้นเป็นการยอมรับความแก่ชรา และเป็นการตามมาตรฐานความงามที่สังคมกำหนด ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความมั่นใจในตัวเองของคนอื่นๆ สรุป ครีม-เปรมสินีเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อความมั่นใจและการใช้ชีวิต ให้เต็มที่แม้ว่าจะอายุมากขึ้นแล้วก็ตามการทำศัลยกรรมเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่มีถูกไม่มีผิดขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนแต่สิ่งสำคัญคือการยอมรับในตัวเอง และมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่